ครับกำลังจะมาป่วนไอออดดี้นะครับไอจิเลนนะครับนี่ ได้เมียใหม่อีกแล้วนะครับนี่ นี่นี่นะครับเฟสมัน มวยเขา ปีหนึ่งชกทีหนึ่งครับอันนี้หายไปสองปีเลยนี่
พร้อมรวยเด้พอมีควายหลายตัว
เพราะมีมีควายนะเยอะ ออดดี้ โอนเงินไม่ยืมสักสองร้อยนะเดี๋ยวเขาว่ามึงหายืมเงินคนเหมือนบ่เอาว่ากูยืมสักร้อยเดี๋ยวกูจะปันสล็อต <laughs> จะสูบอะไรได้มาเด้อล่ะ สูบเพิกหลาย
หมาโคตรถือตัวละยี่สิบบาทไปเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทกูจะซื้อหลายเด้อ อย่าหายืมเงินคนหลายแม่ย่ำดีดมากนั่น เขาซาหมดขายพีเคยืมบักละร้อยสองร้อยจามร้อยมันบ่คือ
เดวิดเจ
ขายไปเด้อมึงขายกล้วยปลอมมึงเด้อ ไปผลมาพุ่งตัวครับนะไม่รู้มันไปไหนได้พงศิรินะ
บนห้องอะพี่
ตรวจเบื้องแต่ละห้องนักมวยนะผมเป็นรุ่นพี่ก็มาดูความเรียบร้อยของน้องๆอะไรอ่ะ
ครับผม
นอนเร็วใหญ่เกินสามทุ่มนะพวกหาเนี่ย
โอ้โหครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กับข้าวครับ
กับข้าวบ้านมึงหรือมึงเอาเอาซากซากแมวมากินหรือไงเนี่ย
ไอ อกไก่ครับกับแมงหมดลด
แป๊บนึงแม่เดี๋ยวโทรไป
ฮะ
น้ำหนักครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรไป
อดอดไก่รวมหนักเออ
ครับผม
ก่อนไอ้
อ่อนๆครับขอขอขอครับ
อะไรเนี่ยอะไรรวมหนักอะไรบ้านมึงเลยเนี่ย
ไอ้ไฟถึงเงี้ย
อันนี้ของไอสิงเฮครับ
ของใครไอ้ซิงเฮไปไหนเนี่ย
ไอสิงเฮไม่ใช่ก็ครับ
อันนี้ยำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ
น่ากินเหมือนกันนะนี่
ไอ้อันนี้ไอ้ยำกุ้งสด
ยำกุ้งสด
เราน้ำหนักกินไม่ได้
มีหอยพร้อม
เดี๋ยวท้องเสียนะกูบอกคำเดียวว่าท้องเสียมานะพวกมึงจะรู้เรื่องนะ
ดอก เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ไอ้นี่มันต้องเจ็บเลยดิ
ผมผมไม่ได้กินครับผมไม่ได้กิน
รถรถน้ำมันกินไม่ได้ดอก
มาลงไหม
ผมผมกินอกไก่ครับ
บัวเจ้าผมบ่เจ้า
อันนี้ของใครเนี่ย
ของบักสิงเห
ผมเงครับ
เดี๋ยวแสบท้องแน่นอน
เก็บเก็บเก็บมันต้องเก็บลูกพี่
กูต้องเก็บไว้ซะแล้วเดี๋ยวมึงแสบท้องไม่วิ่งกันตอนเช้าอีก
พี่พี่มีหอยด้วยนะมีหอยด้วย
เออกูรู้เรื่องแล้วล่ะไม่ต้องพูดมากหรอก
มันต้องเก็บอยู่แล้ว
เดี๋ยวเก็บไปเนี่ยเอาไว้กินแล้วไม่อยาก เอาไว้ลดน้ำหนักนะ
อุ้ยมันนี่พ่อไอ้ไอ้เจ้าหนาเขาผู้สาวออกมาได้เยอะ
ไอ้นี่
อยู่
โอเค
อยู่ไหน
เจอหน้ากันนะ
เจ้าหนากับผู้สาว อยู่ตลาด
เข้ามาเฮ้ยอย่าบอกกัน เนี่ยมันไล่ได้ไหมเดี๋ยวไปเบิกของผู้สิริ
ไอเราไปใจไหมเนี่ยครับ
ไอ้หาตัวของนักมวยมันนอนเร็วนอนเร็วได้ทำเนี่ย
ครับผมยิงไม่นอนแล้วครับ
ครับครับผม
ไอ้นักมวยใหม่เหมือนกันนะเย็นแม่มันคนที่ไหน
ลาด
กูตื้มหน้าแม่งเลยเอ้า มาดิมาดินะไปใส่มันก็มาสอบไว้อะ เฮ้ยมานี่มานี่ทำมานี่ ทำไมมึงไม่ท้อมวย
ผมบ่สบายครับ
ฮะ เออซุ่มซุ่มหันหน้าไป ไปเจอละมวยมาซ้อมหมดเนี่ย เอากูลองแก่ได้มวยเลยหนาหน้าไป มวยมาซ้อมหันหน้าไปวุ่น ได้สูบบ่อันได้กินน้ำกระท่อมเอาบ่เนี่ย
บัวครับ
ได้สูบยาบ่
บัว
นอนในโลกนะพรุ่งนี้วิ่งไหม
วิ่งครับ
ไป บักซิเงี้ยเลย
มาเราพี่มาเราพี่แล้ว
มึงกินได้ในหอย
เฮ้ยไปกินหอยเหรอ
เย็ดแม่หอยใส่มึงกินมึงท้องเสียงโบราณอีกเดี๋ยวมันเนี้ย
เฮ้ยผมยังมากินด้วย
ใส่เอามาเบิ่งกันนะถุงหอยมึง
เอ้ยเอาไปเอาไป
เอ้ย
หอยหอยหอยยังครับ
ยายท้องเสียนะซื้อหอยมาเห็นวะ
หอยบ่ได้ซื้อหอยซื้อยำครับ
เอ้ยย่ำย่ำมึงมึงอย่าน้ำเฝ้ากินข้าวนอนนะ
โอเคครับไป
ท้องท้องเสียบแรงมึงเจอกูแท้
มีบ่มีได้
รีบนอนสามทุ่มนอนนะ
ไปห้องไหนตัวไอไปห้องเลย
ครับโอเคได้
รีบนอน มาตัวตามึงอยู่มึงเจอกูนะ ห้องนี้มันห้องใครวะ เอ้า ข้ามศึกมาได้ไง มาดิ
เอาไปเมื่อคืนเขาไป
มึงอยู่ตึกไหนมึงอยู่ตึกไหนเนี่ย ตึกนอนมึงมึงมากินน้ำกระท่อมมาเนี่ย
เปล่าพี่
ไม่กินนะไม่กินน้ำกระท่อมนะ ใส่เสื้อใครไหน
โอ้ยอยู่รอดรอดงี้รอดแล้วงี้รอดแล้ว
โอ้โห เอามึงอยากไปไหนมึงก็ไป
ผมผมมักแฟนคนนี้
นะ มึงเดินไปไหนก็มีใครว่ามึง
มีมีจะสองร้อยกันวะพี่
เหี้ยกูเพิ่งได้ค่าตัวมึงอย่าอะไรกูกูสิว่าเตียกใส่ดิ ห้องนี้ โอ้โหอะไรอ่ะเอ้า เย็ดแม่มาดี กูใกล้เอาเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมหันมาดูเวลาเวลานอนแล้วอย่าไปเลย อาบน้ำไป
อาบแล้วครับ
มึงนั่นอาบน้ำไปเนี่ย
อาบแล้วครับ
ห้องไปนี่ห้องไปนี่ห้องไปเนี่ย
ห้องครับเรื่องครับ
สุยุไปเนี่ย
พี่นอนครับ
เปิดตู้เย็นได้เปิดตู้เย็น
ต่อไปขันโบแลนขันสามทุ่มสิเศร้าเล่นบ่ในเกม
เศร้าครับ
ขันสามทุ่มมันเศร้าเล่น ตายตายจ้อยเจ้
บอกครับ
กันกูเส้นมาเขาไปเป็นมูกูได้เกมนั่นเด้อ
เปิดตู้เย็นเปิดตู้เย็นดูพี่
กูเย็นมันมียังไงเนี่ยเนี่ยพระจันทร์ชัย โอ้โห มันเป็นเกาะเลยนี่หวะ ไม่ค่อยมีอะไรนะมีน้ำเปล่าโอ้โหของเปรี้ยวเยอะแยะ
เปิดห้องน้ำไปอยู่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับนะอันนี้ห้องยอดมวยของเรานะพระจันทร์ชัยเนี่ยโอ้โห ก็เลี้ยงนิดนึง เปล่านอนน้ำเด้อแฝดเด้อ ห้องพวกห้องไหนห้องพวกสี
เรื่องเรื่องพี่
ห้องพวกสีฟ้านอนนะลูกนะ
ครับครับ
พ่อเอาแสฟาดนาได้พ่อนอน อันนี้ห้องไฟอยู่เลย
ของวชิรพล
มันจะบนจะจะใจด้วย
น่าจะอยู่ข้างบน
จะใจต้มน้ำมาต้มทุกวันเลย ต้มกับพวกโชคดี
ผมไม่เกี่ยว
ไอ้แปดเขียนเบอร์เลย กินน้ำไปต้มปุ๊บตีหนึ่งตีสองขับรถมีกล้องนะมีกล้องวงจร กลับไปกลับมาเยี่ยไม่หลับไม่นอนเขาบอกดีน้ำก็ต้ม เย็ดแหม ห้องใครเนี่ย
ของวชิรพล
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวเอาทำไมไม่ซ้อมมวยเย็ดแหม่เนี่ย
ไปทำธุระมาพี่
ธุระทั้งปีทั้งชาติมึงอ่ะไอ้ธุระเยอะ
ไปทำบุญไปทำบุญ
พี่น้องผมมีธุรกิจร้อยล้าน
ธุระอะไรต้มยังน้ำมาท่อมมาต้มยัง
ยังพี่ไม่มีตังค์ซื้อ
เออขาดเท่าไหร่จะเอาไหมให้ให้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งครับ
นั่น
ร้อยหนึ่งครับได้ชุดหนึ่ง
เดี๋ยวเบียร์เลี้ยง
นะ
ร้อยหนึ่งได้ชุดหนึ่งครับ
เติมเกมน่ะ
เติมเกม
เดี๋ยวเกม
รีบนอนนะถ้าไม่นอนถ้าไม่นอนเดี๋ยวกูเชิญพับจีมาเข้าไปด้วย
ได้พี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบนอนรีบนอนนะ เดี๋ยวเถอะ
ทองทองที่คอผมขอได้ป่ะ
ไม่ใช่ไอ้ของปลอมมึงไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย กูว่าไปจำนำพวกมันพอเรามึงหรือของจริงแม่งเลยดำปีอยู่นี่ ไอ้หามาเมาแม่งก็แจ้งจำแม่งเลย กูไม่มีหรอกของจริงของจริงแม่งลงจำนำหมดแล้ว มันห้องใครเนี่ย
อันนี้ห้องห้องนั่งห้องห้องไอ้ก๊อฟ
โอ้โหทำไมมัน
ห้องไอ้ก๊อฟกับแปดแสน
ทำไมมันโสโครกไอ้แปดแสนนุ้ยอ่ะ
น่าจะอยู่พี่
เอามาเหรอ ไม่น่ายังไม่มามั้งไปนอนนอนเล่นตึกโน้นมาหากินน้ำกระท่อมอยู่เนี่ย ห้องไงเนี่ย
ไอ้ก๊อฟให้ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยเหม็นนะที่ทำไมกูเหม็นสาบแบบเหม็นสาบจนที่หายไปแล้ว
สาวหัวผม
โอ้โห ขยะขยะเออพาเจ็บบ้างนะขยะขยะ ไม่อยู่ไม่ไปไหนไม่รู้เนี่ยไอ้เบอร์ไอ้บ้า
อันนี้
ห้อง
พี่พงษ์ไปไหนนะ
โอ้คาบนะครับมาดูคาบน้ำลาย ห้องไอ้พงอู้ทำไมเหม็นขนาดนี้วะ อือดูดิ โอ้โห
โอ้โหพี่อะไรเนี่ยพี่น้อง
ดูดิคราบน้ำลายโอ้โห เดี๋ยวกูรู้เลยว่าของไอ้จิตไอ้เหี้ยเหม็นเปรี้ยวนี่สัตว์ โอ้โห เรามาดูน้องๆครับกับผมอย่างไรมันฉลองครับอันนี้คือตึกฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะเมื่อลังคอยเบิ่งตึกเมย์
ตึกใคร
แต่ว่าแต่ว่าแต่ละห้องนี่โซโคกันทั้งนั้นเลยนะแต่เชื่อไหมว่าห้องแอร์มันนึง
โอ้โหห้อง
มีแอร์มียังมืดเนี่ย พระมีหรือเปล่าวะ พอได้ปล่อยได้ไหม โอ้ปิดตาได้ไหมวะนี่
ของปลอมทั้งนั้น
ดูแล้วไม่น่าใจเลยใจเลย เวลาพูดก็ก็บอกว่าดุ้นพ่อดุ้นพ่อให้อีกทีนึง พอกูให้วินมอไซค์ดูเขาบอกว่าปลอมทั้งนั้นเลย หลอกกูชิบหายของจริงเย็ดแม่ พ่อให้พ่อพ่อให้พ่อแม่เกือบร้อยปี
ร้อยปี
เจทำไมเรียกกับเงินสามร้อยเอานี่
ถามหน่อยเอาเลย
เออสามร้อยเอากลับบ้านนี่ กูว่าไม่ใช่ของแท้แล้วเหรอนะกูดูหน้าทางแล้วนี่ โอ้ น่าจะชัดเจน กาดูความดำเอง ไม่ใช่นะจะไม่ใช่เดี๋ยว ไปดีกว่าเอาเอาไว้ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวมาตรวจตาพวกแม่ครับเออว่าได้หัวได้ยังกันนี่นะเป็นเป็นสาวพองนี่เป็น สาวขึ้นมาเลย โสโครกขึ้นมาเลยว่ะ